อร่อยไหมครับ โอ้ยหกหมดแล้วหนู พอแล้วลูกพอแล้ว เอาตักใหม่ตักใหม่ ตักใหม่ ไม่บอกให้ทำยังไงเอามือรองด้วยเอามือรองด้วย เอามือรองด้วยเอามือรอง หนูก็เอามือรองด้วยสิลูก ทำยังไง ไอ้จีดิ จีดิทำยังไงทำนี้อย่างนี้เอามือรองด้วยเอามือรอง เอามือรองเอาจับกินก่อน จับกินก่อน เอามือรองอย่างนี้ หนูถนัดข้างไหนข้างขวาหนูก็จับข้างขวา อ่ะเอามือรอง ไม่ เรียกใครเรียกป๊าป๊าเหรอ หนูเรียกป๊าป๊าสิลูก เรียกป๊าป๊าสิลูก ตุ๋ย ป้อนแม่หน่อย เอากระดาษไหม กระดาษทิชชู่ไหม เอากระดาษทิชชู่ไหมแป๊บนึง กระดาษทิชชู่ เช็ดปากอ่ะ ทำไง เอาเช็ดปากลูก เอาเช็ดปากเช็ดปากดีๆ น่ะกางเกงเลอะเช็ดกางเกงด้วย ไม่ใช่พื้นนั่นเลอะเลอะเลอะ หกแล้วน่ะ น่ะหกแล้วน่ะ บายบาย เช็ดเช็ดเอากระดาษทิชชู่เช็ด แม่ไปอาบน้ำแล้วนะ นาก้อนกินอยู่นี่นะครับ โอเคป่ะ อ่ะ give me five ก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วๆ ชกมวยทำไงลูก อุ้ย กังนำสไตล์ทำไง กังนำสไตล์ทำไงอุปกังนำสไตล์ ทำไงตาก้อน กังนำสไตล์ทำไงลูก แม่ไปอาบน้ำแล้วนะครับ บ๊ายบาย